รีวิว สัมมนาทิศทางตลาดอสังหา EEC ที่เพิ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา บอกเลยว่างานนี้รวมตัวนักพัฒนาอสังหา นักลงทุนอสังหา และผู้เชี่ยวชาญทำเล EEC ชั้นนำไว้มากมาย จัดโดย สอง บริษัทใหญ่ด้านอสังหาริมทรัพย์อย่างบริษัท Origin Property ร่วมกับศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย หัวข้อที่น่าสนใจ ด้านมืดที่นักพัฒนาที่ดินและนักลงทุนต้องไม่พลาด บรรยายโดย ดรโสภณ พรโชคชัย เจาะลึกสถานการณ์ตลาดอสังหา EEC บรรยายโดยคุณกฤษเตชะสัมมา มาตรการส่งเสริมการลงทุนและบริการของ บี โอ ไอ บรรยายโดยคุณฐิติกร ดำรงพานิช ก่อนจบงานก็ร่วมเปิดมุมมองอสังหาจากนักลงทุนต่างชาติ อาทิเช่น มิสเตอร์ไนเจล คอร์นิก มิสเตอร์เคลตันเวด ท้ายด้วยดรวิริยะพลคณาศิริวัฒน์ ไม่อยากพลาดงานดีๆแบบนี้ในครั้งหน้า ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางนี้รอไว้ได้เลย